ร้านนี้โคตรอร่อย อยู่ที่ร้านเด็ดซอยวัดด่านในหมู่บ้านกัญญาเฮาส์เลยนะทุกคนเล่าลือลูกชิ้นปลาก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟ บอกเลยว่าใครได้ลองจะต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอน วันนี้จัดมาสามเมนู เส้นเล็กโฟยำบะหมี่ยำแห้งบะหมี่น้ำทุกเมนูพิเศษหมูสับหมดเลยนะทุกคน ให้ทายชามนี้เท่าไหร่ ดูดิโอ้โหอันนี้พิเศษแล้วนะ ชามละแค่ห้าสิบบาท ให้มาโคตรเยอะ เครื่องปลาโคตรดีไม่มีกลิ่นคาวเลยอร่อยมากคำนี้กินเข้าไปลืมทางกลับบ้านเลยนะโคตรฟินหมูสับเน้นๆ ต่อกันด้วยเส้นเล็กโฟยำใครมาต้องลองนะแนะนำเลย รสชาติถึงพริกถึงขิง โคตรดี อร่อยมาก และดูหมึกกรอบแต่ชิ้นโคตรใหญ่โอ้เส้นเล็กลวกมาดีมากๆเลยทุกคน อร่อยราคาดีแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว ธรรมดา สี่สิบ พิเศษ ห้าสิบ ร้านหยุดทุกวันจันทร์ร้านเปิด หกโมงถึงบ่ายสามตามมาลองชิมกันดู อร่อยจริง